คุณศิวกรดอกไม้แก้ว500 บาทนะครับแล้วก็มี คุณบุญนาคทองรอด500 บาท คุณองอาจจำลองแตงโสภา500 บาท เด็กชายกันทวุฒิ กันธนวุฒินะครับ แสนแก้ว 100 บาทคุณไพโรจน์คุณประทุมธัญเจริญ 1,000 บาท คุณลุงสวิงวันวงศ์500 บาท คุณจำลองอินสว่าง400 บาท คุณลำไยอินสว่าง100 บาท คุณสมใจแดงโสภา5,000 บาทสปตนรินทร์โลมาแก่นหรือว่าสปตเขา และมรัตพร แช่มผล500 บาทคุณกมลศักดิ์อินสว่างพร้อมครอบครัว500 บาท